หลงทางเหรอ ค้นพบเส้นทางที่แท้จริงของคุณ ก้าวข้ามเป้าหมาย คุณไม่ได้หลงทาง คุณแค่ยังไม่พบตัวเอง ฉันไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เป้าหมายนี้ใช่สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆไหม ทำไมยิ่งเดิน ยิ่งรู้สึกว่างเปล่า ถ้าคุณเคยตั้งคำถามเหล่านี้กับตัวเอง ไม่ต้องกังวลไป คุณไม่ได้ผิดปกติ คุณไม่ได้พัง คุณแค่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางของการค้นพบ ซึ่งในช่วงหนึ่งของชีวิต ความหลงทางอาจเป็นเพื่อนแท้ที่พาเราไปเจอกับคำตอบที่แท้จริง บทความนี้ไม่ได้บอกว่าเป้าหมายไม่สำคัญ แต่มันจะชวนคุณมองลึกกว่าเป้าหมาย เพื่อให้คุณค้นพบเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณจริง ๆ เมื่อเป้าหมายไม่ใช่ทุกคำตอบ เราถูกสอนให้ตั้งเป้าหมายตั้งแต่เด็ก จบการศึกษาเมื่อไหร่ ทำงานที่ไหน รายได้เท่าไหร่ แต่งงานเมื่อไหร่ มีบ้าน รถ ครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่ใครบอกว่าเป้าหมายเหล่านั้นคือคำตอบของชีวิตคุณ หลายคนไขว่คว้าเป้าหมายอย่างมุ่งมั่น แต่พอไปถึงกลับพบว่า หัวใจยังว่างเปล่า ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะเป้าหมายที่วางไว้อาจไม่ใช่ของเรา มันอาจเป็นภาพที่คนอื่นบอกว่าควรเป็น มันอาจเป็นความคาดหวังของสังคม พ่อแม่ หรือแม้แต่ตัวตนในอดีตที่เราเคยเชื่อ ไม่มีอะไรผิดในการตั้งเป้าหมาย แต่มีบางสิ่งขาดหาย ถ้าเราวางชีวิตทั้งชีวิตไว้กับเป้าหมายที่ไม่ใช่ของเรา ความหลงทางคือของขวัญ หลายครั้งที่เรารู้สึกหลงทางไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว แต่มันคือสัญญาณจากข้างในว่า เส้นทางนี้อาจไม่ใช่เส้นทางของเราอีกต่อไปแล้ว ลองคิดดู เด็กคนหนึ่งที่อยากเป็นหมอ เพราะพ่อแม่อยากให้เป็น แต่พอเติบโตเขาค้นพบว่า หัวใจของเขารักการวาดภาพ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไต่เต้าในสายงาน business จนถึงตำแหน่งสูง แต่กลับรู้สึกหมดไฟทุกเช้าที่ตื่นไปทำงาน ชายคนหนึ่งทำธุรกิจจนร่ำรวย แต่ในใจกลับโหยหาธรรมชาติและความสงบ คนเหล่านี้ไม่ได้พลาด แต่เขากำลังตื่นรู้ว่าชีวิตที่ใช่อาจเป็นคนละทางกับเป้าหมายที่เคยตั้งไว้ ความหลงทางคือโอกาสในการตั้งคำถามใหม่ คือช่วงเวลาแห่งการฟังเสียงหัวใจ และคือการให้โอกาสตัวเองออกนอกเส้นทางเดิม เพื่อค้นพบสิ่งที่ลึกกว่าเดิม จุดเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ เมื่อคุณรู้สึกว่าฉันเดินผิดทาง อย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะทุกสิ่งที่คุณผ่านมาไม่ใช่การเสียเวลา แต่มันคือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ความเข้าใจ และความแกร่งในจิตใจ สิ่งที่คุณเรียนรู้จากทางที่เคยเดิน จะกลายเป็นทุนชีวิต ที่ช่วยให้คุณเดินต่อไปอย่างมั่นคงบนเส้นทางใหม่ คุณไม่ได้เริ่มใหม่จากศูนย์ แต่คุณกำลังเริ่มใหม่จากคุณคนเดิมที่มีประสบการณ์มากขึ้น ดังนั้นจงให้คุณค่าแก่สิ่งที่คุณเคยทำแม้มันจะไม่ใช่เส้นทางสุดท้ายก็ตาม เสียงของหัวใจคือเข็มทิศที่แท้จริง เป้าหมายอาจเปลี่ยน แต่เสียงจากข้างในจะไม่เคยโกหกคุณ ในความเงียบ ความสงบ หรือแม้แต่ในวันที่คุณเหนื่อยล้า ลองหยุดแล้วฟังเสียงตัวเองดูว่า สิ่งไหนที่ทำแล้วคุณรู้สึกมีชีวิตชีวา เรื่องอะไรที่ทำให้คุณลืมเวลา ความสุขของคุณเกิดขึ้นจากอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเงินหรือชื่อเสียง เสียงเหล่านี้คือเข็มทิศชีวิต บางทีมันอาจกระซิบเบาๆ แต่จริงแท้ ก้าวข้ามเป้าหมายไม่ได้แปลว่าทิ้งเป้าหมาย แต่มันคือการกล้าเลือกสิ่งที่ตรงกับหัวใจ มากกว่าตรงกับความคาดหวังของใคร เส้นทางที่แท้จริงไม่ได้ตรงเสมอไป ชีวิตไม่ได้เหมือนแผนที่ บางครั้งต้องเดินอ้อม ขึ้นเขา ลงหุบ เจอทางตัน หันกลับ แต่ทุกเส้นทางที่คุณเดิน แม้มันจะดูวกวน แท้จริงแล้วมันคือส่วนหนึ่งของการค้นพบ อย่ารีบตัดสินว่าคุณล้มเหลว เพียงเพราะคุณยังไม่ถึงจุดหมาย บางทีคุณอาจกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ใช่ แต่แค่ยังไม่ถึงจุดที่คุณจะมองเห็นมันชัดเจน จงอดทนกับความสับสนและซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ปล่อยเป้าหมายเดิมเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งใหม่ การยอมรับว่าสิ่งที่เคยอยากได้อาจไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือความกล้าหาญ เพราะการยึดติดกับเป้าหมายที่หมดอายุ ก็เหมือนการจับใบไม้แห้งไว้แน่น จนไม่มีมือพอจะรับดอกไม้ที่เบ่งบานใหม่ๆ บางครั้งการปล่อยคือการเปิดทางให้ชีวิตได้เบ่งบานอีกครั้ง อย่ากลัวที่จะเปลี่ยน อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ อย่ากลัวที่จะไม่เป็นอย่างที่เคยวางแผนไว้ เพราะชีวิตไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นคนสมบูรณ์แบบ แต่มันต้องการให้คุณเป็นตัวเองอย่างแท้จริง แรงบันดาลใจที่แท้ไม่ได้อยู่ปลายทาง แต่มันอยู่ระหว่างทาง เป้าหมายคือสิ่งที่ทำให้คุณเริ่มต้น แต่แรงบันดาลใจที่แท้คือสิ่งที่ทำให้คุณไม่เลิกเดิน อย่าเอาชีวิตไปผูกไว้กับผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว แต่จงมองเห็นคุณค่าในทุกก้าวที่คุณเดิน ทุกความพยายาม ทุกน้ำตา ทุกรอยยิ้มระหว่างทาง ทุกมิตรภาพที่เกิดขึ้น ทุกการเติบโตภายในที่ไม่มีใครมองเห็น สิ่งเหล่านี้คือของขวัญชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายไหนให้คุณได้เท่านี้ ชีวิตที่แท้ไม่ต้องเป็นไปตามแผนที่วางไว้ บางคนวางแผนชีวิตไว้เป๊ะ แต่ก็ยังรู้สึกว่างเปล่า บางคนใช้ชีวิตไร้แผน แต่กลับเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและความหมาย ไม่มีสูตรสำเร็จในชีวิต มีเพียงความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เท่านั้นที่จะพาคุณไปสู่เส้นทางที่เหมาะสม หลงทางบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะสุดท้ายคุณอาจค้นพบบ้านที่แท้จริงของหัวใจที่ไม่เคยอยู่ในแผนที่ การก้าวข้ามเป้าหมายคือการคืนอำนาจให้กับตัวเอง คุณไม่ต้องใช้ชีวิตเพื่อตอบโจทย์ของใคร คุณไม่ต้องวิ่งแข่งกับใคร คุณไม่จำเป็นต้องเป็นแบบใคร คุณมีสิทธิ์เปลี่ยนใจ คุณมีสิทธิ์เปลี่ยนเส้นทาง และคุณมีสิทธิ์ใช้ชีวิตในแบบของคุณเอง จงกล้าที่จะก้าวข้ามเป้าหมายที่ไม่เติมเต็ม และเปิดรับการเดินทางใหม่ ที่คุณจะได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง หลงทางเหรอ ไม่เป็นไร เพราะทุกก้าวคือการกลับมาหาตัวเอง การหลงทางไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่มันอาจเป็นประตูแห่งการตื่นรู้ ที่จะพาคุณไปสู่เส้นทางที่แท้จริง ไม่ต้องรีบหาคำตอบ ไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลง แค่เดินต่อไปอย่างซื่อสัตย์กับหัวใจของคุณ เพราะในที่สุด เส้นทางที่แท้จริงจะเผยตัว เมื่อคุณพร้อมที่จะมองมันด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง หากคุณกำลังหลงทาง ขอให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และเส้นทางใหม่ของคุณอาจจะเริ่มต้นขึ้นในวันนี้ ก้าวข้ามเป้าหมายเถิด แล้วคุณจะพบว่า สิ่งที่คุณตามหาอาจไม่ใช่เป้าหมาย แต่มันคือความหมายของการมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง